สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ จะพามาดูสัปเหร่อแต่งรถเกี่ยว นี่สัปเหร่อ ไร่ประทุม
แต่ก่อนเป็นลูกน้องไร่ประทุมครับ
ทำอะไรของมันก็ไม่รู้ แต่ง
ประทุมไม่มีทอง มาอยู่เลยต้องย้ายมาอยู่รวง
นี่จะทำคอแต่งครับ ใส่เกลียวดันนะ ไหนเกลียวดันไหน
นู่นอยู่ตรงโน้น
เกลียวดันแต่งครับ ปีหน้าจะใส่ไอ้ตะขอแต่ง ปีนี้หมดงบแล้ว นี่เกลียวดันครับ มาจากอู่ไหนไม่รู้เนี่ย โลโก้ก็ไม่มี
โต้งการช่าง
โลโก้ไม่มีแล้วจะรีวิวให้ได้แบบไหนเนี่ย หน้าโลโก้เบียร์ เมียน
เมียน
ลาบเอ้ยฮะ
เมียนแต่ชั่วโมงเรียน
มัวเรียนเอ้ย นี่มัวเป็นจังหวัดเอ้ย
มหาสารคาม
มหาสารคาม เนี่ย โลโก้ก็ไม่มี เบอร์โทรก็ไม่มี
เดี๋ยวนู้เบอร์โทร
นะ
ครับ
เบอร์โทรผู้รับเตอร์ดินู <laughs> เกลียวนะ เกลียวแต่งอะ ของเก่าเน่าไปแล้ว ถอดทิ้งไปแล้วนะ ใช้ได้กี่ปีไม่รู้อะ มันของ 105 คันนี้แหละ
อยากได้ของเก่าครับ มือสองครับ 105 แล้ว
อะไรจริงจะทะลังโกลลัวโต แห่รุ่นนู้น นี่ กำลังแต่งอยู่ รออะไรครับ
รัฐประเทศอันนี้มาครับ
มา
อันนี้ไปดูห้องเลย ไปดูจังหวะไอ้ห้อง
ไอ้นี่จังหวะรุ่นใหญ่ เป็นเติม
โซ่มันยังใช้ดีอยู่ ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน ก็เปลี่ยนอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายเลย เดี๋ยว
โอ้
นี่ฮะ เดี๋ยวจะแต่งใส่ไอ้ กระบอกลมเนี่ย มันจะทำไงวะ รื้ออันนี้เลย
ครับ
แล้วเบอร์สปริงเราเมียน
เดี๋ยวทำขา
บอกเลย
จับ
แต่ดองเวียก็ตุอยู่ ดองเวีย
ใช่
อ๋อ
ใช้สองระบบ
มันต้องดองแจง อ๋อ ไม่ก็ มันก็ต้องรื้อหมดแล้ว ใส่เปลี่ยนตังไง
นั่นแหละ จะเปลี่ยนใส่กระบอกสั้น อันนี้กระบอกยาว
ขาย มันจะได้เรื่องไหมวะ
โอ้เหล็กรางดำ
อันนี้เป็นไอ้ที่ดึงไอ้ตรงคันโยกตรงคนขับเนี่ย มันจะเตะอันนี้ไปคืนด้วย รอดู รอดู
ปีหน้าเราจะติดปีกเกี่ยวครับ ปีนี้เรา
รอดูไอ้กระบอกลมเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม ไอ้คันนี้เป็นคันเก่าครับเป็นแค่70ครับรื้อหมดเลย นี่ โรลเลอร์แตกหมดครับ เปลี่ยนหมดเลย แตกสเตอร์เปลี่ยนหมด ช่วงล่างเปลี่ยนหมดเลยไม่เปลี่ยนแต่แท็ก นี่ครับ ไอ้ ฝันมันเนี่ย อาจจะเป็นน่าจะเป็นของเดิมๆแต่ว่า ถอดออกมาขนาดนี้แล้วน่าจะต้องแต่งกันหน่อยแล้ว
ช่างเก่าเลยครับ
เดี๋ยว
จะให้
ไอ้ช่างพวกนี้มันจะแต่ง
ช่างโมครับ
มันก็ไม่มีนี่
ไว้ใจช่างโม
อ๋อมันเข้ามาแล้วมันหมุนๆออกมานี่เลย แล้วข้าวก็เข้านี่ อุ้มอุ้มอุ้ม เครื่องก็ไม่ใหญ่มากเลยนะเครื่องแค่นั้นเอง ไม่รู้ กี่สูบเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูเครื่องมันอะ โอ้เดี๋ยวจะต้องเป่าฝุ่นออกเลย โอ้อยากใหญ่เต็มเลยอะ ก็ ข้าวออกกข15ก็ออกรวงแล้วครับก็ต้องเตรียมของอะ นี่ครับเครื่อง ก็เดือนหน้าก็ได้จะ น่าจะได้เกี่ยวแล้ว จะประมาณเดือนนึงพฤศจิกา เฮ้ยนะอะไรทำไมดูตาวะ อะไรทำไม
นี่อะไรเก่านี่โกงอยู่เนี่ย
ของไม่อะของไม่อยู่ไหน
ไปฝั่งโน้น
ฮะ
บนโต๊ะ บนชั้น ลงตรงตู้ลำโพง
โอ้นี่ของใหม่ครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โรลเลอร์หรือเปล่า เดี๋ยวดูหน่อย คูโบต้า ฉีกเลย ฉีกดูซะเลย โอ้โรลเลอร์ครับนี่ กล่องละอัน1 2 3มีกี่ตัวข้างล่าง70เนี่ย1 2 3 4กี่ตัววะ1 2 3 4 5 6 6ตัว นี่เยอะหน่อยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9
ดูหน้าเท่าแกด้วยครับ
เฮ้ยเธอ
ซีดหมดแล้ว
เฮ้ยเธอแกรวย เฮ้ยสั่งเปลี่ยนหมดเลยเนี่ย
รถขึ้นมา
มีครกมันต้องมีสาก
แน่นอน
โอ้ สติ๊กเกอร์เท่ดิ
ไม่เป็นอะไร
เมียสั่งห้ามท้อ เดี๋ยวไม่พอแดก นะ ได้สติ๊กเกอร์มาแล้ว ตารวงเกี่ยวข้าว อ๋อ นี่แกะมาแล้ว อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่เป็น เรียกว่าอะไรเนี่ย หัวจรวดเหรอ หรือยังไง โอ้ สึกไปเยอะเลยเนี่ย นี่ครับ ก็ท่านไหนที่มีรถเกี่ยวก็น่าจะพากันเช็ครถกันอยู่ นี่ก็รื้อแล้วแหละ จะได้ใส่อะไหล่ใหม่เข้าไหม ได้นะ ทางเขียว นะ ทางเขียว
ทางลงนะ
เออ ในทางลงอ่ะ ฮะ
ซ่อนไว้ข้างใน อยู่แถว
แล้วไอ้เครื่องปั๊มลมอ่ะ เฮ้ย ซ่อนไว้ไหน ไหนวะ มึงหาที่ซ่อนจนมิดเลยอะ โอ้ นั่นไง นู่น ถังลม ไอ้ถังลมเนี่ยเน้นๆ ไอ้ ไม่เน้นอันนี้หรอก เน้นกดแตรใช่ไหม
ครับ แค่แตรดังก็เกี่ยวข้าวได้นะ
เฮ้ย เอ๊ะ
อุ้ย ตรงนี้มันคืออะไรวะ รังหนูเหรอ เนี่ย สนใจไอ้ถังลมเนี่ย เดี๋ยวกี่วันเสร็จวะ กี่วันเสร็จ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้ไปหาระบบ
อันนี้มันดันหรือมันจะดูด มันดูด
ดูดคือตึง
ไม่ดันจากข้างหลังไม่ได้เหรอ
ถ้าดันกลัวมันคด
เหรอ
เวลาสายพานตึงกลัวมันคด
เออ มันก็มีแต่ดูดนี่แหละ
ครับ ก็เลยให้มันดูดตึง
ไอ้ละคันใหญ่ก็ดูดแบบนี้แหละ ดูดเหมือนกัน
ดู
เฮ้ย โอ้ สัปเหร่อ เบาๆ สัปเหร่อ สัปเหร่อกินหมากด้วย จะไปละติเละมาเตียบเตียบมัน
รถสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
รถแบตหมด
โอ้ รถใหม่นะเนี่ยสตาร์ทไม่ติด
รถ1,000 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงแบตเสื่อมแล้ว เอียงเอียง จะใส่ข้างนู้นก่อน
โอ้ไม่ได้แล้ว เอาแบบหนักๆเลยถึงจะได้ โอ้ โอ้ยังคมอยู่อะเนี่ย คมอยู่คมอยู่คมอยู่ แต่มันเบี้ยวอ่ะเฮ้ยมันเบี้ยวเฮ้ย เรียนใช่ไหมเนี่ย ไปชนอะไรมาเบี้ยวหมดเลยเนี่ย
ชน
เอาไปติดใบตัดหญ้ามึงเอ้ยแจ๋ว โอ้เบี้ยวหมดเลยดูหัวจรวด นี่ อันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน นี่ครับ อันนี้เป็นของรถใหญ่ด้วยพวก เนี่ย มันก็ใช้ด้วยกันได้แหละ ช่างโง่แกะแล้ว เฮ้ยมันเต็มแล้วมั้งชาร์จตั้งแต่เช้าแล้ว ดูมันเดือดแล้วเนี่ย อะไรเต็มเต็มไปหมดเลยนั่นแหละ อีกประมาณ20 วันครับเดี๋ยวประกอบคืน โฮบอกงั้นแหละช่างโฮบอก20 วัน ไอ้คันนี้ไม่ได้แกะ roller ออกครับ คันนั้นแกะออกหมดเลย ตอกไว้จะออก ตึงครับขึงดันน็อตขึง อันนั้นเขาเรียกว่าล้อ ไม่ใช่ล้อนำนะล้ออะไรล้อตาม มันอยู่ข้างหลังเรียกล้อตาม แต่ถ้าเดินบนนู้นนะเขาเรียกว่าควายครับ จะได้ขายควายซื้ออะไรรถเกี่ยวฮะนี่ไม่นานหรอก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับยังไม่ได้ใส่อะไรครับยังไม่ได้ประกอบฮะ เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆถ้าสนใจอ่ะก็ สนใจไอ้กระบอกลมนั่นนะ กระบอกลมแต่ง เกลียวดันอีกโอ้โห เอ้ยเปลี่ยนแท็กเป็นแท็กเหล็กไหม เนี่ยขายควาย4ตัวนี้ก็ได้แล้วเนี่ย เท่าแก่เดิน ควายเลี้ยงควายครับนี่ เท่าแก่มาเลี้ยงควายเท่า ขายควายซื้อแท็กเหล็กใส่เลย ทีนี้เรามึงเอ้ย สนุก ไปครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับไอ้ช่างโฮมันถือแป๊บขู่แล้ว ติดตามต่อคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ